สิ่งมีชีวิตชั้นล่างสุดนั้นเรียกว่าผู้ย่อยสลาย พวกแบคทีเรีย เห็ด เชื้อรา ไส้เดือน ถึงแม้จะเป็นชนชั้นล่างสุด แต่ก็มีประโยชน์ไม่แพ้ใคร เพราะเป็นการพึ่งพาอาศัยกัน แต่กับมนุษย์บางคนที่แม้แต่พึ่งพาไม่ได้แล้ว กลับเบียดเบียนผู้อื่นอีก กับรวมห้าบุคคลกรรมตามสนอง part สิบสี่อันดับที่ห้า น้องๆขอมา ซึ่งอาจทำให้เราติดเหลือง แต่ทุกคนสามารถสนับสนุน Thai Can Doo ได้ด้วยปุ่ม Super Thanks โจรส่วนใหญ่ก่อนจะลงมือก็จะศึกษาทำเล เส้นทางการหลบหนี อย่างเก่งก็ศึกษาจำนวนคนที่อาจเป็นอุปสรรคในการปล้น แต่คงไม่มีใครศึกษาประวัติเจ้าของร้านแน่นอน เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่จังหวัดตาก มีสี่โจรวางแผนปล้นร้านทอง ขับมอเตอร์ไซค์สองคันมาจอดข้างร้าน เจ้าของร้านก็ไวมากๆ เห็นปั๊บบอกให้คนในร้านหลบข้างหลังทันที โจรยิงประตูกระจกเปิดทางให้แตกก่อนพังเข้ามา ดูท่าทางใจเย็นมากๆ ทำมาแล้วน่าจะหลายครั้ง พร้อมโบกมือบอกให้คนที่อยู่ข้างนอกแถวนั้นหลบออกไป โจรอีกคนหยิบเครื่องตัดเหล็กออกมา ตัดรั้วกั้น หวังจะขโมยกวาดทองให้หมดตู้ คิดว่าเจ้าของร้านเป็นแค่พนักงานทั่วไป แต่เปล่าเลยเจ้าของร้านเคยเรียนยิงปืน สะสมปืน และเป็นถึงแชมป์แม่นปืนมาก่อน คว้าลูกซองหลังร้านออกมา ยิงขู่นัดแรกขึ้นหลังคาตามหลักการการป้องกันตัว คนร้ายแตกกระเจิง พวกเขามีปืนพกแค่สองคน แต่เจอเบเนลลี่ เอ็ม สี่ ลูกซองอัตโนมัติบรรจุห้านัดสัญชาติอิตาลีเข้าไป หนีเด็กครับ ผู้ร้ายทุกคนหนีออกไปนอกร้าน แต่เหมือนมีหนึ่งคนชี้ปืนกลับเข้ามาในร้าน เจ้าของร้านก็เลยจัดให้อีกสามนัด ปรากฏว่าคนกำลังสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ถูกยิงเข้าที่ขากับสะโพก ล้มลงไปกองกับพื้น อาการสาหัสอีกคนถูกจับได้ห่างร้านไปไม่กี่ร้อยเมตร ส่วนอีกสองคนหนีรอดไปได้ คาดว่าน่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว มาอย่างเสือกลับอย่างหมา ตำรวจสืบประวัติปรากฏว่าพวกเขาเคยปล้นร้านทองอีกที่หนึ่งมาก่อน ขโมยทองไปน้ำหนักทั้งหมด สองร้อย บาท สงสัยผลาญกันหมดแล้วและกลับมาปล้นใหม่ ประชาชนก็แตกออกเป็นสองเสียง ฝั่งหนึ่งบอกสมน้ำหน้า อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าทำเกินกว่าเหตุ แล้วคุณล่ะคิดว่ายังไงอันดับที่สี่ คนพิการก็ควรได้รับการเอาใจใส่เป็นพิเศษ โดยเฉพาะคนพิการแต่สู้ชีวิตก็ยิ่งสมควรได้รับกำลังใจและความช่วยเหลือ แต่บางคนเห็นช่องโหว่ตรงจุดนี้ อย่างสตรีมเมอร์ Twitch ที่ชื่อว่า ซีเลียน โอ พี เขาเริ่มทำช่อง Twitch เมื่อกลางปี สองพันสิบสอง เล่นเกมก็เก่ง คุยก็เก่ง พยายามสื่อว่าเป็น wheelchair gaming ถึงแม้จะพิการก็สามารถทำได้เหมือนคนอื่นๆ หลังจากที่เขาสตรีมไปได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ก็มีคนดูมากถึง สองร้อยถึงสี่ร้อยคน และก็ได้เป็น partner กับ Twitch อีก ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว คนชอบถามเขาในไลฟ์ว่าทำไมถึงพิการ เขาบอกว่าไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิด แต่ดันไปประสบอุบัติเหตุมาตอนปี สองพันสิบเอ็ด จนต้องพิการนั่งรถเข็นตลอดชีวิต หลังจากที่เขาเป็น Twitch Streamer ได้ครึ่งปี ก็มีแฮกเกอร์พยายามแฮกเข้า Facebook ของเขา พร้อมกับแฉว่าเขาแกล้งพิการมาโดยตลอด ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อเท่าไหร่ น้อยคนที่เอะใจ เวลาถัดมา ไอ ดี เกม Diablo สาม ของเขาถูกแบนเพราะเขาใช้บอทเล่น แต่เจ้าตัวกลับบอกว่าเขาถูกแบนเพราะแชร์ account ให้คนอื่นช่วยเล่น แฟนคลับตาดีก็แคปเก็บไว้และตั้งคำถามว่าเขาโกหกเรื่องอะไรไว้บ้าง ผ่านไปเป็นเวลา สี่ เดือน ขณะที่เขา stream อยู่กับแฟน อยู่ดีๆเขาก็ลุกขึ้นยืนไปหยิบของ ทำเอาคนดูช็อกยกใหญ่ แม้แต่แฟนของเขาก็ไม่รู้ว่าเขาแกล้งพิการมาตลอดสรุปคือเขาหาผลประโยชน์จากความสงสารของคนดูมาตลอด สุดท้ายช่อง Twitch ของเขาโดนแบนตลอดชีวิต ผ่านมาแล้ว สาม ปี เขาก็พยายามกลับเข้าวงการสตรีมเมอร์อีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลใดๆ เพราะตราบาปที่เขาทำไว้ยังคงอยู่ ไม่อาจแจ้งเกิดได้อีกเลย และแฮกเกอร์แสบคนนั้นที่ทำเรื่องแดงขึ้นมา ปรากฏว่าคือเพื่อนของเขาเอง รับไม่ได้ที่เขาแกล้งพิการเช่นกันอันดับที่สาม ทุกวันนี้เราปฏิบัติตามกฎจราจรกันแค่ส่วนหนึ่ง บางทีก็เผลอแซงเส้นทึบ หรือจอดรถในเส้นแดงขาว ถ้าไม่เกิดเรื่องหรือโดนจับได้ก็คงไม่มีใครแคร์ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า เมืองแอนนาไฮม์ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สถานีดับเพลิงประจำท้องถิ่นได้ออกปฏิบัติงานดับเพลิง แต่พอไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาได้พบรถเก๋งคันหนึ่งจอดในที่ห้ามจอดขวางหน้าหัวจ่ายน้ำ เนื่องจากสายยางที่ใช้ดับเพลิงมีความเหนียวและหนา จึงไม่สามารถพับงอโค้งเพื่ออ้อมรถได้ เอาจริงๆพวกเขาทำได้แหละ แต่ไม่อยากทำ จึงทำการทุบกระจกรถเพื่อให้สายยางทะลุผ่านไปได้ก่อนถ่ายรูปพร้อมแคปชั่น นี่คือสภาพรถที่จอดขวางหัวจ่ายดับเพลิง รู้หรือยังทำไมไม่ควรจอด พร้อมแท็กสถานีตำรวจท้องถิ่น ให้ประกาศตามหาเจ้าของรถ ตำรวจถึงกับลงทุนยืนรอดักเพื่อปรับซ้ำอีกที และไม่ชดใช้ค่าเสียหายใดๆเลย ให้ไปเคลมประกันเอาเอง ถ้าผมเป็นนักดับเพลิงก็คงงัดประตูหลุดมาทั้งบาน และให้เหตุผลว่าไม่อยากทำหน้าต่างแตกอันดับที่สอง เราต่างรู้กันว่าอินเดียบูชาวัว เพราะเขาถือว่าวัวเป็นยานพาหนะของพระเจ้า เลยทำให้วัวนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆ จนมีกฎหมายขึ้นมาว่าใครก็ตามที่ฆ่าวัว ต้องถูกจำคุกตลอดชีวิต และผู้มีส่วนรู้เห็นต้องถูกลงโทษขั้นต่ำ สิบ ปี พร้อมปรับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน รูปี ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่า คาคีคาลิช ลงคลิปการประมูลซื้อขายวัวในตรอกแห่งหนึ่งที่รัฐคุชราต การเจรจาเป็นไปอย่างราบรื่น การซื้อขายสำเร็จ ผู้ซื้อกำลังขนวัวกลับ แต่ผู้ช่วยของเขาเหมือนจะใจร้อนอะไรไม่รู้ เมื่อคืนน่าจะแพ้พนันบอลมา หงุดหงิดอารมณ์เสีย เอามาลงกับสัตว์ ทั้งถีบ ทั้งดึงหางให้วัวรีบเดินไปเร็วๆ เจ้าของเก่าที่ขายวัวไปเห็นก็ทนไม่ไหวจะเดินเข้ามาห้าม แต่ไม่จำเป็น วัวจัดการเอง มันสลัดเชือกที่จูงออก หันหลังกลับไป พุ่งขวิดใส่ชายใจร้ายคนนั้น อัดเข้ากับกำแพง ล้มลง จากนั้นเหยียบกระทืบซ้ำๆ วัวตัวนั้นน้ำหนักราวๆ หนึ่งพัน กิโล หรือเกือบหนึ่งตัน ทับร่างของชายคนนั้น ดูจากสภาพแล้วน่าจะเสียชีวิต ต่อให้ไม่เสียชีวิตก็คงไม่เหมือนเดิมแน่นอนคลิปนี้ถูกอัพลงโซเชียลมีเดีย มียอดชมมากกว่า หนึ่งแส นหนึ่งหมื่น วิว และแน่นอนเสียงโหวตไปทางสมน้ำหน้ามากกว่าสงสาร อันดับที่หนึ่งขอมาก็จัดให้ของนักพากย์อีกเช่นเคย ทุกคนคงเคยได้ยินข่าวอาจารย์ทำร้ายนักเรียน ซึ่งเดี๋ยวนี้อาจารย์ก็เริ่มระวังตัวมากขึ้น เพราะอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงทุกที่ เพียงแค่คลิปคลิปเดียวก็อาจเกิดเป็นประเด็นได้เลย แต่สมัยก่อนยังไม่มีโซเชียลมีเดีย และอาจารย์ก็เผด็จการและลงไม้ลงมือกับเด็กพอสมควร ย้อนกลับไปสมัยตอนที่ผมป หนึ่ง ผมจำได้แม่นเลยว่าผมเดินไปขออาจารย์เข้าห้องน้ำ ปรากฏว่าโดนอาจารย์ตะคอกใส่ไม่ให้ไป กลับกลายเป็นเพื่อนอีกคนที่เห็น อั้นฉี่จนกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นั่นก็ว่าหนักแล้ว แต่ตอนที่ผมป ห้า ผมโดนในสิ่งที่ไม่มีวันลืม อาจารย์ที่สอนวิชาคณิตศาสตร์นั้นโหดมากๆ ช่วงนั้นเราเรียนไปจนถึงเรื่องทศนิยม และผมใส่ทศนิยมผิดที่ อาจารย์เรียกผมไปหน้าห้องเรียน จากนั้นบีบคอผมและผลักผมอัดกับหิ้ง ผมถึงกับล้มและสำลัก อาจารย์บอกให้นักเรียนทั้งห้องลุกขึ้นมาและชี้มาที่ผม ให้ตะโกนว่าควาย ควาย ควาย จากนั้นไล่ผมกลับไปนั่งที่ ทั้งเจ็บทั้งอาย ช็อกมากๆ แค่ทำการบ้านผิดสองข้อ ทำกับผมเหมือนไปฆ่าคนตาย ผมนั่งร้องไห้ทั้งคาบ มีเพียงเพื่อนคนเดียวที่ปลอบใจผม นั่นก็คือแอป ฟังมาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะไม่เชื่อ แต่ผมจำขึ้นใจเลย อาจารย์ชื่อประกอบ เขาใส่แว่น ผมขาว สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มีไฝดำตรงคางด้านซ้าย จมูกบานๆ ฟันเหยินๆ ใส่เชิ้ตเชิ้ตหลากสีประจำวัน เรื่องก็ผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งเป็นแผลในใจฝังลึกจนผมขึ้นม สามอยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่ผมเข้าแถวเคารพธงชาติ มีเสียงประกาศตามสายขอให้ทุกคนช่วยกันยืนไว้อาลัยให้กับอาจารย์ประกอบ เนื่องจากเขาเส้นเลือดในสมองแตก นอนเสียชีวิตคาหน้าลิฟต์อาคารประถม ที่จริงเขามีสิทธิ์รอด แต่ไม่มีใครเห็นอาจารย์เขาเลย ผ่านไปเกือบ ยี่สิบ นาที ได้ยินแบบนั้นผมยิ้มแก้มฉีกไปจนถึงหู มีแต่แอปคนเดียวที่รู้ว่าทำไมเชื่อว่าทุกคนอยากได้รับการปฏิบัติที่ดี แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ดีกับใครไว้ มันก็คงแปลกถ้าเราจะคาดหวังให้เขาปฏิบัติดีกลับมา ใจเขาใจเราไม่ชอบให้ใครทำอะไร ก็อย่าไปทำสิ่งนั้นกับเขา หรือต่างคนต่างอยู่ดีที่สุด อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความสะใจนี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไป กด sub ติกกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ พบกันได้อีกใน part หน้า สวัสดีครับ